สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดูรังนกกวักครับ นกกวักมาทำรังอยู่ที่ต้นแก้วข้างบ้าน ผมเห็นเขาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้เขาไม่อยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปดูครับว่ารังของเขา มีอะไรมีไข่หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูครับ เนี่ยเขาทำรังอยู่ตรงนี้ ผมเข้าไปดู เนี่ย รังอยู่ยอดไม้เลยครับ อ๋อ ดูหน่อยครับ ว่าเขามีไข่หรือเปล่ามีโอ้นี่ลูกตำลึงครับ ลูกตำลึง นี้เข้าไปดูใกล้ๆอ๋อมีไข่ครับ มีไข่ทั้งหมดกี่ใบนะ โอ้ สามใบครับ มีไข่3ใบ3ฟองครับ ไข่ นกกวักครับ ไข่นกกวัก เดี๋ยวเรามาดู เขาบอกว่าอย่าไปถูกไข่เขาเดี๋ยวเขากลิ่นแปลก อ๋อ มี3ลูกครับ ไข่นก กวักครับเป็นสี ลายลายลายแดงๆครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมกันจนกว่า เขาจะแตกลูกแล้วครับ ออกลูก เพราะนกกวักเป็นหรือไก่นาเนี่ย จะไม่คุ้นเคยกับคน ครับเขาจะกลัวคน คนเดินเข้าใกล้หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะบินหนี อันนี้แต่ก่อนเนี่ยมันปกคลุมไปด้วย ต้นตำลึงเขาก็มาทำรังอยู่ตรงนี้ แล้วก็วางไข่ 3ฟองครับ ไม่รู้ว่าจะฟักเป็นตัวอีกเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำเป็นคลิป ชีวิต นกกวักมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ อันนี้ออกมาแล้ว